เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla นะครับรถปี เก้าหก เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ วิ่งทางไกลสบาย แอร์เย็น ภาษี หกเจ็ด นะครับ ภาษีกรกฎาคมหกเจ็ด ยังไม่ขาดครับ ใช้กันได้อีกหลายเดือน ราคามอไซค์ครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกกว่ามอไซค์บางรุ่นอีกนะครับ ราคามอไซค์มือสองด้วย เครื่องเกียร์ดีครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน มีแอร์ฟังเย็นๆ สบายๆ เบาะผ้าไม่ขาด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ทางข้างหน้าข้างหลัง ห้องโดยสารสะอาดสะบ้านครับ ไปขี่ใช้งานคุ้มค่าแน่นอน กลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วงครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเลยครับ สุดคุ้ม พิกัดดูรถอยู่สนามหลวงครับ ขออภัยครับ สวนหลวงนะครับ สวนหลวงรเก้าครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูรถ นัดทดลองขับ ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมหรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ หน้าเดิมหลังเดิมครับ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ คันหน้าเดิมๆ รอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ